ตอนพิเศษของไกอา ก่อนจะเริ่มทำการสัมภาษณ์ ดิฉันมีคำถามหนึ่งจะถามคุณก่อนค่ะ คุณช่วยพิสูจน์อะไรสักอย่างให้พวกเราที่อยู่ที่นี่ ได้เห็นได้ไหมคะ ว่าคุณคือตัวจริง ยังไงดีล่ะ ถ้าผมฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้ตายหมด มันจะเป็นข้อพิสูจน์ได้ไหม ไม่สิ ต้องมีไว้ชีวิตสักคนสองคน ให้ไปบอกคนอื่นๆ ว่าผมเป็นตัวจริงถึงจะเชื่อกันสินะ ก็ได้ค่ะ งั้นเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่า นายทหารตอบ คุณอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับชีวิตผมล่ะ สถิติการรบจำนวนศัตรูงั้นหรอ ช่วยบอกดิฉันเกี่ยวกับการปฏิบัติการอุโมงค์มืด ว่ามันคืออะไรกันแน่ เป็นภารกิจแบบไหน ทำไมมันถึงถูกปิดบังเป็นความลับ ขอคำตอบด้วยค่ะ คุณไกอา มีคำอธิบายไว้ว่า อะไรกัน ผู้ชายคนนี้คือไกอา ทหารที่เก่งกาจที่สุดในโลก คือคนนี้เองงั้นหรอ พวกเรานักข่าวสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับมันมาเป็นเวลานาน ทุกเบาะแสต่างมีชื่อของคุณอยู่ คงมีแต่คุณเท่านั้น ที่จะไขความกระจ่างให้แก่พวกเราได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมไม่โกรธหรอกที่พวกคุณจะสงสัย เพราะมันมีพวกที่ชอบแอบอ้างเป็นผม ไปหลอกลวงผู้อื่นตลอด มันก็แค่พวกน่าสมเพชที่ไม่มีปัญญาทำแบบผมได้ ผมละหมดคำจะพูดถึงพวกมันจริงๆ เอ๊ะ อะไรนะ อุโมงค์อะไรกัน อ๋อ ใช่ อุโมงค์นั่นใช่ไหมล่ะ ตอนที่ระเบิดอุโมงค์นั่น ฉันรู้เรื่องนั้นดีเลย ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันหมายถึงปฏิบัติการลับที่คุณเคยไปทำมา แล้วภายหลังก็ถูกยกเป็นระดับความลับสุดยอด ในทันใดนั้นเองนายทหารคนนั้น ก็หน้านิ่งและตัวสั่นเล็กน้อย และก็มีเลือดพุ่งไปทางผู้สื่อข่าว มีคำอธิบายไว้ว่า คุณต้องซ่อนตัวอยู่ข้างในโซฟา หลังจากเป้าหมายนั่งลง คุณก็คว้านกระชากตูดของเป้าหมาย และมุดเข้าไปข้างในร่างกายของเขาทันที คุณมีเวลาเพียง 4 วินาที ที่จะหลับตาและทะลวงร่างกายของเป้าหมายออกมาให้ได้ ไกอาตัวจริงกล่าว คุณรู้ไหมว่าผมน่ะ เป็นคนที่ตัวเล็กมากๆเลย แต่คุณก็เห็นแล้วสินะ ว่าที่ผมทำภารกิจนี้สำเร็จได้ ก็เพราะว่าผมตัวเล็ก มีคำอธิบายไว้ว่า เมื่อคุณสามารถทะลวงออกมาจากทางปากของเป้าหมายได้ ก็เป็นอันจบภารกิจ ทำไมถึงเรียกภารกิจลับสุดยอดนี้ว่าอุโมงค์มืดงั้นหรอ ไกอากล่าว คราวหลังก็ระวังพวกที่มาแอบอ้างให้ดีล่ะ เดี๋ยวนี้พวกต้มตุ๋นมันมีเยอะมากขึ้นทุกวันทุกวัน มีคำอธิบายต่อ เธอคงจะไม่ต้องการรู้คำตอบของคำถามนั้นอีกต่อไปแล้ว กลิ่นคาวเลือดที่โชยออกมาทำให้รู้ว่าเขาคือตัวจริงอย่างไม่ต้องสงสัย ภาพทั้งหมดที่บันทึกไปในวันนั้น มันรุนแรงเกินกว่าที่จะออกอากาศผ่านช่องทางช่องไหนได้เลย การสัมภาษณ์ในครั้งนี้ จึงจบลงด้วยการที่เทปที่บันทึกภาพไว้ทั้งหมดนั้นถูกยึด